โทษคนอื่นแลเห็นเป็นภูเขา โทษของเราแลไม่เห็นเท่าเส้นขน ตดคนอื่นเหม็นเบื่อเอาเลือทน ตดของตนแม้จะเหม็นไม่เป็นไร <laughs> พวกเราดูสิ เมืองไทยของเราในยุคโซเชียลขึ้นมาเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าจะเปิดเผยกันไม่รู้จักกาลเทศะการสถานที่บุคคล ทางว่าเราไปพูดก็ทำให้เขาเสียหาย บางสิ่งบางอย่างใช่มันผิดจริงอยู่ แต่เราไปเปิดเผยในที่สาธารณะจนเกินไปก็ทำให้เขาเสียหาย ทำให้วงการเสียหายทำให้ประเทศชาติเสียหายก็มี เพราะนั้นเขาจึงมีความลับ อันไหนควรจะเปิดเผยมากน้อยแค่ไหน แต่ตามไม่จริงการที่จะปิดมิดเกินไปก็ไม่น่าจะถูก แต่ถ้าว่าเปิดจนไม่รู้จักความลับจะเลยก็ไม่น่าจะถูกอีกเหมือนกัน ถ้าไม่เชื่อหลวงพ่อดูสิผมไม่มีความลับเอาแก้ผ้าให้หมูดูสิ มันน่าดูไหม นี่แหละ ทุกคนก็ต้องมีความลับในตนเอง ความลับในครอบครัวความลับในวงการในประเทศชาติบ้านเมือง การที่จะพูดอะไรออกไป บางสิ่งบางอย่าง มันจะเสียหายมากน้อยแค่ไหน เราก็ต้องปิด เป็นความรอบคอบไม่ใช่ปิดให้เสียหายนะพร้อมที่จะตรวจสอบได้ แต่ก็ไม่ควรจะเปิดในที่สาธารณะ จนทำให้เสียหายจนเกินไป โลกนี้มันก็ต้องมีความลับอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว แต่โดยมากมันไม่เป็นอย่างนั้น ความชั่วของคนอื่นพยายามเปิดเผยแต่ความชั่วของตนเองพยายามปิดบัง คนโบราณก็จึง มีคำพังเพยว่า โทษคนอื่นแลเห็นเป็นภูเขา โทษของเรา แลไม่เห็นเท่าเส้นขน ท่านยังว่าตดคนอื่นเหม็นเบื่อเอาเลือทน ตดของตนแม้จะเหม็นไม่เป็นไร พวกเราดูสิ แค่ว่าคนอื่นทำโอ้เสียหายอย่างมาก แต่พอมาถึงคราวตนเอง คอพับอีกเหมือนกันพอเขามาเจอนะ นี่แหละการที่จะคิดจะพูดจะทำอะไรออกไป เป็นการประจานเขา จะทำให้คนอื่นเขาเสียหายไหม เราก็ต้อง ระมัดระวัง โดยมากใจตัวเองไม่ใช่ใจพระอรหันต์มันใจกิเลสมีแต่จะเอารัดเอาเปรียบมีแต่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเป็นส่วนมากนะ เพราะนั้นให้พวกเรา ตรวจตราดูตนเองถ้าเราวางตัวถูกแล้วนะ นั่นแหละอยู่ด้วยกันมากน้อยมีแต่ความร่มเย็นผาสุขถ้าเราวางตัวไม่ถูกนะเดือดร้อนวุ่นวายนะ